ก็สวัสดีครับผมนี่ก็อยู่ที่อู่ปานครับ ก็ปานเจริญเขามา5 คันครับรถเกี่ยว5 คัน มา5 คันครับผม ก็มีตัวใหญ่ 2ครับผมตัวแอร์กับธรรมดาครับผม นี่ครับพี่ นี่ตัวใหญ่ใช่ไหมพี่
ฮะ
นี่ใหญ่ทั้งสองใช่ไหม
ยังไงนะ
สองคันเนี้ย
สองคันนี้
ตัวใหญ่ใช่ไหม
ตัวใหญ่ทั้งคู่ตอนปีนี้ที่มาใหญ่ทั้งหมด
ใหญ่หมดแล้วก็มีตัวเล็กคัน
ไม่มีเล็กเลยใหญ่
ไม่เล็กใหญ่หมดเลย
ใหญ่หมดเลย
แล้วราคาล่ะพี่
ราคาเริ่ม2.4 ล้าน ถ้า
ถ้า
ห้องเดินแมงป่องเพิ่ม30,000ตู้แอร์เพิ่ม150,000
ต่างกันที่ ข้างล่างก็ตู้แอร์ครับธรรมดา
ช่วงล่างกับตู้แอร์ก็คือระบบอื่นก็เหมือนกันหมด
ตู้6 ฟุต 4หมดหรือ6 ฟุต 5
ฮะ
ตู้กี่ฟุตครับ6 ฟุต 4
ตู้6 ฟุต 4
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
ครับผม
2.5 คันที่จอดอยู่2.5 คันทั้งหมด
อันนี้หัวแอร์ครับผม ก็มีกล่องครับผม ก็5 คันตัวใหญ่หมดเลยครับผมต่างกันที่ช่วงล่างแล้วก็หัวครับหัวแอร์ครับ เริ่มต้น2.4 ล้าน แล้วก็ อันนี้เป็นเครื่องฮีโน่ครับผม ปั๊มใหญ่ครับผมปั๊มใหญ่ นี่ J5 หรือเปล่า ครับ ก็เป็นโบเดี่ยวครับผมโบเดี่ยว มอเตอร์โฟครับโฟ90ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผม นี่ครับ ก็เป็นสายพานท้ายเครื่องแฝดนะครับผมสายพานแฝด ทั้งท้ายเครื่องแล้วก็เป็นตัวเพลาลอยครับผม ก็ปานเจริญก็จะเป็นรถที่ เน้น ความแข็งแรงครับผม ความแข็งแรงแล้วก็ สวย ในแบบของเขาครับผม คือจะไม่เปลี่ยนนะครับ ไม่เปลี่ยนแบบอื่นครับผมก็จะเป็น สไตล์ของเขาครับผมความแข็งแรงครับแล้วก็ ขายได้มือสองขายต่อมีราคาครับ อันนี้เป็นหัวแอร์ ยกขึ้นลงครับ กระบอกไฮดรอลิกคู่ครับ ดาวเป็นดาวเหล็ก เลดสั่งได้ครับ หัวแอร์กว้างครับหัวแอร์ใหญ่อยู่นะครับ ตู้6 ฟุต 4อุ้ม2 ตัน 5ครับ ก็ระบบ หม้อน้ำออยให้เป็นเลดนะครับผม นี่เป็นช่วงล่าง12ครับ ล้อนำ18ครับคันนี้โซ่ก่อไม่ใช่ก่อปลายครับ โซ่48ข้อ ครับคันนี้ครับ ก็มีเพจนะครับเพจบอกเบอร์สายพานครับ ก็สนใจก็สอบถามได้ครับผมสั่งจองกันได้ครับ ถังน้ำมันใหญ่ครับ ตอนนี้ก็เป็นปั๊ม ตัวยกหัว นะครับ ตัวนี้เป็นอะไรตัวนี้ เป็นพวก ของคอมแอร์หรือเปล่าครับตัวนี้นะครับ ก็ปลาจะเลยจะเป็นเลดด้าน ส่วนใหญ่เป็นเลดด้านนะครับ เป็นเลดด้านหมดเลยครับ นี่ก็มีกล้องครับ กล้อง2จุดครับผม ตรงนี้2จุดครับ ก็เป็นปั๊ม เบอร์23นะครับผม ในกินเบอร์23ก็สนใจก็สั่งจองกันได้ครับ เดี๋ยวผมพาดูอีกตัวหนึ่งครับผม ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ตัวนี้ ตัวใหญ่เหมือนกันครับผมแต่เป็นช่วงล่างแมงป่อง เบอร์แมงป่องครับ เป็นเครื่องปั๊มใหญ่ครับผม นี่เป็นเครื่อง27ครับผมสายพานแฝดนะครับ อุ้ม2 ตัน 5ครับคันนี้เหมือนกันครับผม ล้อนำ18ครับผม ก็สองคันนี้ต่างกันที่ ตัว เฟรมครับเอ้ยไม่ใช่ตัวเดินครับผม เนี่ยอันนี้ก็เป็นโครงสร้างเหล็กผสมเลส ไอโครงสร้างตู้เป็นเลสครับผม ตู้เป็นเลสนะครับโครงสร้างเป็นเหล็กครับ ไม่ผิดครับผมเป็นเหล็กครับผม ครับ โซ่148ข้อครับ ตัวแมงป่องครับผม29 ฟันนะครับตัวนี้ คอเลสครับผมคอเลส ลูกดาวเหล็กนะครับผม ก็สองคันนี้ครับ ต่างกันที่หัวแอร์แล้วก็ ตัว ห้องเกียร์ครับผมครับ ประมาณนี้ครับผม ทุกอย่างเหมือนกันหมดครับทุกอย่างเหมือนกันหมด นะครับ เพราะว่าปานเจริญเขาจะไม่ทำสเปค ต่างกันนะครับผม เพราะว่าแกจะยึดใช้สเปค เหมือนกันหมดนะครับผม ต่างกันที่ห้องเกียร์ครับผม อย่างอื่นก็คือเหมือนกันหมด ตู้6 ฟุต 4ครับอุ้มของ2 ตัน 5ครับผม ตัวนี้ก็เป็นคอสปริงนะครับ ยังเป็นคอสปริงตัวนี้อยู่ครับ นะครับโครงสร้างเลสนาครับผม ครับผม ราคาประมาณ2.4 ล้านครับผม 24 25ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับผม ตัวใหญ่หมดนะครับผม